บัดนี้เจ้าเมืองบ้านของกรุงศรีพี่ ผู้ที่ทหารลัดดานลัดแดนนะครับก็ ไปลัด สร้าง
บุญนะครับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคือ ผู้กองแอดนะครับ
เอาขึ้นดีๆเด้อบ่ได้เด้อ
นะครับ
กันผู้ใดแห้งหลายมันจึงสิขึ้นได้อ้าว
เอาอ่านหนังสือบันทึกภาพ
บัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้พามกับอ่านหนังสืออ้อมไปนะครับเออ
บัดนี้ น้ำ
เออ
บัดนี้ว้าวดอกขึ้นหลัง ว้าวน้อเจ้าผู้ตกตรงลง หยุดไปยังไงครับเดี๋ยว
หยุดเด้อสร้างมาเด้อบานเนี่ย สร้างมาเด้อบานเนี่ย
ไม่เป็นอย่างประดังภาพ
เจ้านี่บ่มีความสามารถที่จะมาขี่ช้างตัวนี้ได้ดอกเพราะว่าพวกเจ้านี่คอยเบิ่งแล้วมันบ่เป็นคนเมียงนี้คันเป็นคนเมียงนี้นี่มันสิบ่ท่านให้ละพอ
นี่ นี่บนมาอยู่
เนี่ยตั้งคนหางกับว่าได้ใบ พวกเจ้านี่เก่ง
เมืองก็อยากให้ฟังนะ ฟังหนาฟังหนาชาวเมืองท่านจะเครื่องอย่าขัดโคขุนชอนฉันจัดเอาไว้พร้อมสารฟังฉันจะอ่านละประกันทางไปมีทะเบียนจำกัดเลขสามสี่ห้าเกิดเกิดอยู่ป่ามารดานาเชนนางกะเลนทุเนศมองเห็นปุญญานุภาพแม่สร้างนั้นทราบคู่บารมีจึงได้แก่หัวทีวันพระเวทเกิดสร้างตัวนี้ประเสริฐเดี๋ยวฉันจะขี่ช้างเหยียบกระบาล
โอ้ยมันแบบคือเพิ่นว่ายี่นี่ตัวไปไป
เจ้า
โอ้ยบ่ได้ดอกพ่อใหญ่หม่อมเขาต้องขึ้นไปทูลพญาเพราะว่า พญา กรุงสนใจแล้วยังว่าท่านหูอย่างมาไหม
พ่อแก่ภาพได้สร้างพามก็อันหนังสือว่าโอ้นอเจ้าผู้โตตรงลงฝนตกลงทำบัว พวกเจ้าเมืองขี่ขามันหาว่าว่าลักมา ดาบเชิญ
ได้ส่งพราหมณ์แปดคน
เออสีเนินเนินปันไอสีลามลามตกขาบาด
มาเป็นราชทูตขอปัญจนาคนาเคน
ห่างห่างแจ้งห่างสีเนินเนินที่ลงเกิดจะลิงกัน
เพื่อบรรเทาความทุกข์ยาก ของชาวบ้าน ชาวเมืองผีพี่บ่พอใจในโอกาสนี้ขอเบิกตัว
หอมดอกจัน กล้วย
เจ้ากรุงสนชัย
โอ้ยน้ำเผือกไก่ลาดเดียว
แสดงโดยสมเดชสุทม
ลาบก้อยจะไปคอย จองไว้เห็นลาลาลาจับชาเอ้ยเออ
แสดงบทบาทโดยสม สมนนนา
เล่นเล่นนะจำจำไป บ่อยากไกลสถานีจะรถไฟบ้าน
ส่วนเสนาอามาตย์เมื่อได้ไป
เห็นแล้วตีตัวดอกให้ชี้
ขัดขวางกราบทูลแก่เจ้ากรุงสนชัยเจ้าเมืองศรีพี่ณโอกาสนี้
ลา โอ้ยโอ้ย นอนเด เอปฏิฉันใจแสงพรให้เรา
พระองค์หูเมื่อทางว่าทิ้งแข้งที่ออก
เสียข้ามร่วง
คือมันเป็นยังที่ดอกพระองค์ พระองค์เวสสันดรเนี่ยได้ท่านสร้าง ให้เมืองกระยุกราชไปน่ะ
ท่านกับท่านท่านแล้วก็แล้วไปเพียงเพราะว่าสร้างบ้านเฮาเมืองเฮาทั้งหลายเสียกหลายตัวตัว
ผู้เมือง
ไทย
ขันเอาไปทางใดน่ะผลดีไปทางนั้นแต่ว่าบ้านเฮามันสิลำบากแต่ตัวพระเจ้า
ลาเจ้าชาวเมืองของไทยคำที่ท่านพูดนั่นก็เจ้า สันดอนลูกของพ่อ ที่พักหนีจากบ้านนครกวงบ่ควร เพราะว่าเวท เวสสันดรหนีแล้วกรุงสีที่มันสิเก่า มีศัตรูเข้าข้างข้างฟ้าบนทลาย อันว่า สีพี่ควง ให้หู เมืองนั่นละนา ชาวเมืองเอ้ย ชาวเมืองเอ้ย จังสันละชาวเมืองลูกผู้เดียวให้อยู่สร้างสีพี่กวงให้หุงเฮืองบ่ให้ไปดอก
ว่าได้ดอกพระองค์แก้วคาลำดอกเมืองคำว่าเหมือนไพ่สารสร้างไพ่สารตัวสิคีต่อไปนี่สิคีข้อความพอเจ้าสร้างสร้างคีไปสะตัวพระองค์เลย
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับผม
โอ้ย สีหน้ามันคือจังแข็งกว่าปีกา
นั้นสนใจเจ้าพญาดอกดังตา สังสีไก่ข่างวางนครป่าปอย ลูกอ่อนน้อยในท้องผู้เดียว สังสิพัดภาคบ้านตกด้านแดนเข้านาสัญญาให้ขับไล่ ใส่ทรงหนีจากบ้านบ่ทุนตันกะสร้างตามพังเพียเดียว ขนาดเพียสองซ้ำทำกรรมอีกสองเรา เชิญให้พวกน้อหมู่เจ้า
เพิ่นว่าเป็นพญานี่ให้ยินดีพร้อมภัย คัดบ่ภัยว่าพร้อมเมืองบ้านสิมนหมองตัวพระเจ้าค่ะ
เอา
เดี๋ยวไว้เหี่ยงคนบ่ดี
ขอไว้ก่อนบ่ได้บ่ขอไว้ก่อนเพียหนึ่งเพียเดียว
บ่ได้ดอกคัน คันขืนเอาไว้น้ำท่วมฟ้าฟ้าที่เรากินดาวคนเจ้าเมืองที่เราตายเหมือนอย่างตัวพระองค์
เอาขอไว้บ่ได้บ่ ขอไว้เทียหนึ่งเทียเดียวก็ขอไว้สักวันนะเปียง
อย่าไปไกลสร้างนะลูกอย่าไปไกลสร้างหลาย
ขอดูแล้วขอบ่ได้ดอกคันเป็นคนธรรมดา
แต่มาลูกถอยมาม้วน
อย่างบ่ได้ดอกพระเจ้าค่ะต้องไล่หนี
มีอย่างเดียว ชาวนครดอกดูเดือดกลัวจะเกิด โลกบ่มันตั้งเที่ยงมันเหมือนดังพระนิพพาน คนอยู่ในปวงมันบ่เที่ยงทนทะลงมัน อันนี้เวรเวียนต้องสนองกรรมให้ไกลห่างล้างเทียบุญมากลนสิโง่คงกล่าวคืนบ่หูแล้ว เอ้ย
โอ้ยพระเจ้าค่ะ
เธอจึงพาที่ฐานบอกคดีทุนเรื่องบอกแก้บุญเฮียงเจ้าจองทอน พอแต่บังอ่อนลามาที่สะไปปูกับทั้งสองวันน้อยที่เอาไว้นางนาครเธอจึงไปเสนอให้เวสสันดรหูข่าวจากนาคร นายนาการเอ่ย
โอ้ยสิไปบอกให้ดอกพระเจ้าค่ะ
จังสันละนายนาการ
พระเวสบริจาคท่านสร้างปัจจนานาเคนชาวเมืองประชาชนบ่พอใจสิได้ขับไล่ ดาวการนี้เบิกตัว
ของช้างมาลูก
พระเวสสันดร
พระเจ้าค่ะ
บ้า แข็งขึ้นหนาวะที อ้าว
เป็นอย่างน้อนายนาการมันคือจังคอย อ่า เพลิน
นอนดึกกันบ่
เออบ่นอนหรือปันใด <laughs> มีอย่างละเบาบ่กันนะนายนาการ
โอ้ยอัศจรรย์ใจแฉหางเงี้ยวเงี้ยวสั่งมาได้ห้องนางพระองค์เอ้ย บัดกระต่ายหางแปรแปรบัดกระแตหางกองกองสั่งว่าได้นางห้องน้อพระองค์เอ้ยคือจังออกจากบ้านจากเวียงซาเพราะว่าพระเวทนี่ทำผิดกฎมนเทียนบานของ กรุงนี่กรุง
ใช่
สีพี่บ่
สีพี่เฮาเนี่ย
โอ้ กัสจอสันนอนพญาเวท ต้านต่อน้องกะนางลามิงมาเทียม มาทีเอ้ยพี่นี่มีเรื่องงอนสิสัญจรดอกคัดภาควันพรุ่งนี้สิเดินด้านจากนค
มาสังว่าแต่พระเจ้าพี่เรื่องอีหยัง
ร เออพี่นั่นท่านสร้างแก้วเขานั่นเกียรติคุ้มใจ กุ้งเจ้าให้นางเน่านอนสร้างของปางดอกจุมไพ ให้เจ้าเลี้ยงลูกน้อยกันสองลาดอกลูกเขา มาที่เอ๋ยให้เจ้าจงใจสร้าง เน่านครดอกน้ำยาปูยานั้น ให้เพียรเลี้ยงดอกยางยำนา เป็นมาคุณแท้ กันบุญไหลเหลือ ประสงค์ดอกชมน้อง ในตอนนี้กำเขียนของจำใจเกียรละจากพี่ที่ได้พากน้องกันน้ำห่างแม่นห่างไกลนั่นละนา มาที่ โอ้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  โอ้ น้อง คือมันเป็นอย่างสี่ดอกมาที่เอ้ยนายนักการมาเว้านาย
สิเน นางก็ โศกีเศร้า แสนละกำจำจอกหวนสิออกปากตานกะตัน ตื่นขึ้นโค อกละทมถึงให้ เสียใจ น้ำตาลง ข้าชาติคีรีไพพนมยอมยา ศิลาก่อนก็สร้างตาม พี่เอ๋ยแม่นสิผ่านแม่น้ำแสนปานาเบิง บ่อนมีทางเที่ยวหกสิคอยขันตามอาย ผัวบ่ตายสิให้เมียเป็นหาง มันเปียดทางน้องบ่อยู่ ปีลองคิด
หนาสิไลลูกชายออกจากบ้านจากเมืองปานนันบ่ กันสิพระเจ้าพี่สิไปอีหลี มาที่ก็สิขอไปน้ำจังสันละมาที่อยู่บ่ได้ดอกบ่มีเสด็จพี่เสียน้องอยู่จังใดกับปู่กับย่านั่นนะมันบ่แม่นพ่อแม่นแม่มาที่เนาะพระเจ้าพี่
มาที่ อันนี้มาที่เอ้ย
พอดีแล้ว สัวแนวยิ่งนี่เอาสามีเป็นพ่อ พี่สิทิมได้อยู่บ่ในก็ว่าได้เอิน เฮานี่คู่กัน ขั้นพี่เว้าจังสันคือแกงกันสร้างฉัน ถือว่าเมียบ่สำคัญจังหันโน
ระหว่างนางมัททีกับพระเวสสันดรคุยกันนั่นได้ยินเสียงถึงหู
ไปพอได้ดอกมันที่เอ้ย
นางพุทธดี บัดนี้เปิดตัวของ
เพราะว่ามันไม่มีแสนน้ำแสน
นางพุทธดี
ที่สิไปนะพระเจ้าพี่ยังส
อยู่นี่แหละอยู่น้ำปูน้ำยาเนี่ยล่ะมาทีบ่ต้องไปพี่เป็นทัพพี่พี่ที่ไปผู้เดียวเอง
บ่ได้พระเจ้าพี่มาที่มาอยู่มาที่สิไปนำ
มาทีบ่ต้องไปบ่ต้องไปอยู่นี่ล่ะ
ไปพระเจ้าพี่มาที่สิไปนำ
อยู่นี่ เดี๋ยวอาจจะไปเอง มาทีอยู่น้ำยา
นางมาสี ตี แท้
แม่ย่าเอ้ย อันเคี้ยเขียงบ่เคยของเคี้ยหนามโค้งบ่ได้จองดอกเด้อ
โอ้เหตุมันเป็นจังสั่นมันแมนอยู่บ่มาที่เวสสันดรเจ้าได้เฮ็ดคือมาซี่เว้าว่าอีหลีบ่ลูก
แม่นละเสด็จแม่เพราะว่าลูกในสร้างทางแก้วโขในเกียรติภูมิใจฝูงเจ้าเมืองงามไปถามมึงแม่ไปไปทั้งพูน
มันแมนบ่พระเจ้าพี่ ลูกผู้เดียวหนึ่งจังไดจังสิกล้าไล่หนีพระเจ้าพี่ท่านสร้างตัวเดียวหนึ่งแหมให้คิดเบิ่งดีๆเด้อพระเจ้าพี่หลานเขายังน้อยๆอยู่เด้อพระเจ้าพี่ พระเจ้าพี่ ตอนซ้อมคือเว้ากันดีๆอยู่บัดฮอดมื้อนี้มาคือเว้าบ่ปาก นั่นค่อย พา ตั้งน้ำตาไหลย้อยถึงข้าวสวยผัวบ่เบิง เพิ่งผู้ใดกะบ่ได้มีแต่ให้หำให้ ไปเว้าโลกสะไพว่ากินตังเขา เอาหัวนอนบนพื้นปาตะพีเกือกกี่ฟูน ทูนหัวเอ้ยลูกลา สบายบ้าง ผู้ สุขคน เอ้ยน้อลูกแม่เอ้ยสะแล้ว
ไหนกะลูกก็สิรับเอาดอกเพราะว่าลูกได้ท่านอีหลีท่านเสียลาดอกบิดาดอกห้างไก่ดอกเลยแล้ว เออจังว่าเจ้าเมืองบ้านเขาจิงชังลังเกียรติเกียรติประทานสร้างแก้วที่เดินเข้าดอกป่าเพื่อขอให้พ่อนี่ได้ ในเนาอยู่ของปางเด้อพ่อดู ปุงประชาจนไหลให้ลังมาหุ้มทอนน้ำขอแต่ว่าสำเร็จเลียง ว่าแม่ งาม บัดนี้ตนตัวขาดอกกำมาดอกลาดแก่ เว้นมันมาพามา ยเด้อแม่เอ
อภรดากับแม่เพ็ญมาอยู่ในเกิดอยู่ใน
อันนี้ละแม่
ของมือกัน
ลูกได้ทำกรรมลูกก็จะไปตามกรรมจัง จังสันเด้อ พอพญากรุงศรีทนใจลูกทำกรรมทำเวรลูกก็จะไปตามกรรมตามเวรตอนนี้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อพอพญาเมือง
เวลาปัญหาเจ้าที่อยู่น้ำยาสก่อนเด้อลูกให้แม่ไปล่อพระเจ้าปูก่อนเด้อ
เอ้ย นี่ละมาที่
พ่อปู จังใดมาสิไปจังใดมาจังใด นั่นนี่พ่อปูไล่พี่พระเวทหนีจากบ้านจากเมืองบ่แม่นบ่
ผู้ใดผิดกับผู้นั้นไปตัว มาที่บ่ได้ผิดกับมาที่กับอยู่กับปูนี่สันตัว
โอ้ยพระเจ้าปู บ่ผิดแต่จำผิดนั่นล่ะกันผัวบ่อยู่สิให้มาที่อยู่จังใด
ขันอยู่น้ำปูมันสิเป็นแม่ห้างสันบ่ย่านเป็นแม่ห้าง
มันบ่มีผัวเขาก็เอิ้นแม่ห้างตัวพ่อปู
โอ้ยมาที่เอ้ยเขาว่ายิ่งใดเป็นแม่ห้าม บังคับใจให้เจ้านาย สายใดเข้ามาไกลยิ้มใส่สนุกดี การมีผัวมันทุกข์ยากน้ำการบ้านรักษาเฮียนสานพร้อมปัดแปนเลี้ยงลูก
บัดนี้ โอ้ยพ่อเอ๋ย มาที่ฟังปู่เอาบอกเล่ากับ
เดี๋ยวโอกาสนี้นะครับมีผู้ใจดีฟังแล้วตื่นสะออนนะครับทีมงานสภาพลายพระเวสสันดรตลอดจนนั่งมาที่แล้ว บัด
อาบดีพระเวสสันดร ก็ได้พา อาลูก สองกันหาคีรีทั้งนั่งมาที่ เดินดง เขาป่า ไปซะแล้ววัน ฟังเสียงนกเขาห้องมันห้องหำตามเขาได้ยินเสียง เถิง นกห้องหำ ขึ้นโกกสูงแล้วก็ลงโกกต่ำมันอิดเมื่อยเต็มที่ ได้ยินเสียงชะนีกันตึงผู้ห้องปวดกันชะนีมันปวดที่ห้องหำหาผัวเท่าชะนีนึกกลัวกันแอนใจก็ตึงเต้น คนตัวเจ้า ตาจะให้แล้วทำเยิงปาดที่ แล้วที่เดินดาวเที่ยวไป
ลูกก็ต้องไปน้ำพ่อน้ำ
นั่งมาที่เดินมา ต้องอิดต้องลากันขากะต่อยทาง
พระเจ้าพี่
เกินมันไกลกระดอเดินต่อกะนั้นเถิงห่างว่าตัวอย่าแต่มาน้ำ เห็นว่าบัดนี้ถอดล็อก โอ้ยเลือดไหลบุ่นเลยวะ
เจ็บแห้งกว่าเจอพี่
เอาก่อน อีหลาจะกินน้ำตีลูก
มาเกิดวัวกินร่มแต่
จะอยากบ่
โยกขึ้นสูงดากโยกดากขึ้นไป
สัตว์เขาทรงผนวกเป็นฤาษี พามหนักในอาสมเสวยสุขสืบมาโดยนั่งมาที่เป็นพนักงานหาเครื่องเสวย